เสียงเครื่องบิน จี อี ซี เอฟ หก แปด ศูนย์ ซี สอง แอล หนึ่ง เอฟ สี่ เครื่องยนต์ขนาดยักษ์คำรามกึกก้องเหนือสนามบินมาเกตตา จอร์เจียเมื่อ C ห้า M Super Galaxy รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มไต่ระดับออกจากรันเวย์ในเช้าวันปลายฤดูใบไม้ผลิ หน้ากล้องไลฟ์ของช่อง Armor Thai Studio เผยให้เห็นปีกกว้างถึง หกสิบเจ็ดจุดเก้า เมตร และลำตัวยาวกว่า เจ็ดสิบห้า เมตร พร้อมถาดบรรทุกกลางลำความสูงกว่า สี่จุดหนึ่ง เมตร เปิดโล่งเหมือนสนามกีฬาลอยฟ้าสัญญาณแชทถล่มจนยอดไลค์ใน สิบห้า นาทีกระโดดจากหลักหมื่นสู่หลักแสน เพราะดูกันชัดว่ารถเหาะลำนี้คือ หีบเหล็กยักษ์ ที่ไม่เคยตกเทรนด์ในสนามภาพยนตร์สงครามมาตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เอส จนกลับมาสง่างามกว่าเดิมในโฉม Super Galaxy สองพันยี่สิบห้า จุดขายแรกของ C ห้า M คือเครื่องยนต์ใหม่ จี อี ซี เอฟ หก แปด ศูนย์ ซี สอง แอล หนึ่ง เอฟ ที่เปลี่ยนแบรนด์จาก ที เอฟ สามสิบเก้า ให้แรงขับเพิ่มถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์พร้อมเร่งเร็วขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วงขึ้นระดับและลดระยะใช้รันเวย์ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อบรรทุกหนักเต็มลำเครื่องยนต์ใหม่นี้ยังผ่านมาตรฐานเสียง เอฟ เอ เอ Stage สี่ ทำให้เวลาบินผ่านเมืองชั้นต่างๆเสียงลดลงอย่างเห็นได้ชัดแม้คนข้างลำธนูจรดแอร์บัสยังแทบไม่ได้ยินเสียงวุ่นนัก หากจะถามว่ารถเหาะนี้ใหญ่ขนาดไหนคำตอบคือขนถังอาบแรมสองคัน หรือเฮลิคอปเตอร์ เอ เอช หกสิบสี่ Apache หอกลำในเที่ยวเดียวได้สบายๆขนาดห้องบรรทุกสูง สี่จุดหนึ่งหนึ่ง เมตร กว้าง ห้าจุดเจ็ดเก้า เมตร และยาว สี่สิบสามจุดแปด เมตร สามารถวางพาเลตขนสัมภาระได้ถึง สามสิบหก ตำแหน่งพื้นที่เทียบเท่าสนามบาสเต็มฝั่ง สอง สนาม ผูกภาพให้เชื่อมพันสายกลางไลฟ์เมื่อโดรน เอฟ พี วี บินผ่านห้องบรรทุกเผยความสูงจากพื้นถึงเพดาน ประกอบรถหุ้มเกราะพร้อมคนได้หลายสิบคน และอีกเครื่องยนต์สี่เครื่องข้างลำตัวที่มองเห็นเปิดต่อช่องระบายความร้อนนี่ไม่ใช่รถถังแต่คือเครื่องบินที่เป็นทั้งยานพาหนะ คลังนั่ง และพื้นที่คลินิกสนามไปพร้อมกัน ภารกิจระหว่างขอนมีหลากหลายตำนานการบินเปิดเผยว่าสามารถบินไม่หยุดระยะกว่า เจ็ดพัน ไมล์ทะยานจากแคลิฟอร์เนียถึงกรุงเทพได้โดยไม่เติมเชื้อเพลิง และเวลาใช้ระยะเต็มโหลดประมาณ ห้าพันห้าร้อย ไมล์ฟังแล้วภาพชัดว่าใช้ย้ายทั้ง วี ที สี่ หรือรถถังลีโอพาร์ด สอง มาไทยในทัวร์ยุทธศาสตร์แบบไม่ต้องเช่ารันเวย์เพิ่ม อีกมิติหนึ่งคือระบบอาวุธ C ห้า M ไม่มีปืนแต่เป็นจรวดพยากรณ์ทางอากาศ Ground Power และระบบอิเล็กทรอนิกส์นักบินที่ทันสมัย เช่นจอมัลติฟังก์ชันขนาด สิบห้า นิ้วซึ่งกำลังจะได้รับการอัปเกรดในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยระบบ วี ดี ที หนึ่งพันสองร้อยเก้า พี ยู สามพัน และฐานฮาร์ดแวร์ Modular Open Architecture รันระบบ เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี หนึ่งห้าห้าสาม บี เอ อาร์ ไอ เอ็น ซี สี่สองเก้า เจ็ดร้อยแปด เพื่อรองรับ แอล ไอ เอ็น เค สิบหก เอส บี และระบบนำร่องขั้นสูงในอนาคต Cockpit Flight พร้อมลงภารกิจช่วยเหลือ เข้าโดรน Flying Gas Station แบบเต็มตัวได้เนียนเพราะจุด control ให้ STAFOR ได้เลือกจุดเป้าหมายช่วยส่งโดรนขนส่ง หรือแม้แต่คลินิกโรสองที่ใช้ปลั๊กโซลาร์เซลล์ สามจุดห้า กิโลวัตต์ติดตั้งในห้องโหลดพร้อม generator ยู เอ เอ พี ยู ช่วยลดเสียงรบกวนเมื่อดิ่งลงปฏิบัติงานใกล้เมือง เหมาะออกลาดตระเวนช่วงน้ำท่วมหรือเหตุฉุกเฉิน อ้างอิงสถิติภาคสนามจาก Dover เอ เอฟ บี ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า แจ้งว่าความพร้อมบิน Mission Capable Rate ของ ซี ห้า เอ็ม อยู่ที่ระดับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดย Lockheed และ เอ เอฟ ซี เอ็ม ซี ได้วาง Drive to ห้าสิบห้า เพื่อผลักดันอัตราการพร้อมไปยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก ช่องข่าวติดตามวิเคราะห์ว่าเหตุหลักคือ demand อะไหล่หายากหลัง ลดงบบำรุงแต่ก็มีการเพิ่มจุดคลังอะไหล่และเพิ่มเส้นสายซ่อมทั่วโรบิน เอ เอฟ บี ให้ภาพรวมขยับชัด หากมองในมุมการลงทุนค่าสร้าง ซี ห้า เอ็ม ปี สองพันเก้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสี่ ล้านดอลลาร์ เป็นราคาต่อหน่วยซึ่งรวมการอัปเกรด RERP และ เอ เอ็ม พี หากเทียบกับราคาซื้อ วี ที สี่ หรือ Black Widow Spider ไทยอาจมองว่าสูงแต่ถ้าวิเคราะห์แบบรายภารกิจเช่นขนถัง สามสิบ คันในการฝึกใหญ่ Auspex หรือ Cobra Gold ค่าจ้างช่วงสั้นใช้ ซี ห้า เอ็ม อาจประหยัดกว่าการเช่าเรือบรรทุกขนาดใหญ่ ยิ่งเจาะลึกไปอีกระบุว่าตัว ซี ห้า เอ็ม เหล่านี้สร้างปรากฏการณ์ระดับ World Record ถึง แปดสิบเก้า สถิติการบินสูงสุดของเครื่องบินประเภทเดียวกัน ช่วงทดสอบบางลำบินกลับไปกลับ ระยะไกลทั้งโซนแปซิฟิกตามมาตรฐาน Reliability Data ว่าโครงสร้างยังพร้อมใช้งานอีกนับทศวรรษ ยืนยันศักยภาพเต็ม ด้านสื่อสังคมออนไลน์คลิป ยู เอส ซี ห้า Galaxy After สองพันยี่สิบห้า Upgrade ของช่อง ดี เอฟ เอ็กซ์ Official เพิ่งเผยแพร่เมื่อเมษายน สองพันยี่สิบห้า ยอดดูถึง สามแสน ใน สอง วันพร้อมคอมเมนต์ นี่คือเครื่องบินที่ยกได้ทั้งโลก และสงครามสมัยใหม่มันเหนิกยังไงแต่ยังต้องเราเหมือนเดิม นำส่งให้ถึง ภาพปิดคลิปคือ ซี ห้า เอ็ม บินลอยผ่านหุบเขาวิวทะเลทรายและภูเขาหิมาลัยในจังหวะเย็น พลขับถอนหายใจผ่านไมค์ว่า Super Galaxy Remain the Backbone of Global Mobility แล้วปีกเครื่องค่อยๆ จางหายเข้าเมฆในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ช่วงนั้นแชทสื่อไทยส่งผ่านกันว่า นี่คือรถถังบินได้ และถ้าเมืองเรามีเขตบินแบบนี้ไทยก็พร้อมรองรับ อาจจะเป็นความฝันว่าถ้าไทยมีสนามบิน Cold Standoff และอาวุธ วี ที โอ แอล เชื่อมโดรน ดี เจ ไอ and Wing Loong ผ่านเครื่องระดับ ซี ห้า เอ็ม ก็จะทำให้การฝึก ยู จี วี Cargo Drop และ Aero Medical Full Scenario ดำเนินการเสร็จภายในชั่วโมง ก้าวสู่โมเดล Aerial Brigade Support แบบยุคใหม่จริงจัง คงสรุปแบบไม่มีหัวข้อว่า ซี ห้า เอ็ม Super Galaxy ปี สองพันยี่สิบห้า คือ เรือธงขยายโลก ที่รวมความจุมหาศาลเทคนิคไฟไอทีปรับปรุง cockpit ระบบขับเคลื่อน พร้อมช่วงซ่อมบำรุงขั้นสูงเทคโนโลยี เอ วี Computer Multifunction และการทดสอบใช้ภาคสนามทั่วโลก เพื่อยืนยันว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องบินลำใหญ่แต่คือแพลตฟอร์ม Strategic Mobility ที่ยังอยู่ต่อให้โลกเปลี่ยนขนาดไหนก็ตาม สุดท้ายคือภาพเครื่องบินตอนลับสุดท้ายในไลฟ์พร้อมภาพโดรนบินตาม พลขับถอนหายใจว่า The Galaxy Remain Our Bridge ก่อนหน้าจะจางหายไปเราก็รอได้เลยว่าโลกเราต้องมี ซี ห้า เอ็ม แบบนี้สักลำให้ได้ในยุคต่อไป